การที่เราจะเปิดช่อง TikTok แล้วทำคลิปให้ได้ผู้ติดตามเยอะหลักหมื่นหลักแสนทำยังไง สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นช่อง TikTok 3 ช่อง ช่องแรกเนี่ยชื่ออู๋วิภาดาเนาะผู้ติดตาม 33 คน ช่องที่ 2 ตรงกลางนะคะ ชื่อพอมลาพีนะคะพอมลาพีคือเป็นภาษาอังกฤษเนาะไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกไหมนะคะ ก็คือพอมลาพีแล้วก็ @pp3636 อีกช่องหนึ่งคือครูปุ๊กกี้สวยอมตะ @ครูปุ๊กกี้ทีวีมีผู้ติดตาม 150,000 กว่าคน 3 ช่องนี้นะคะโค้ชเยียนำมาเปรียบเทียบให้เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดๆเลย ช่องของคุณวิภาดาเนี่ยก็ขายสินค้า ถ้าเราดูนะคะว่าเขาเป็นใครเนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยบอกคนที่มาดูเขาเนี่ยว่าเขาเป็นใคร ความชัดเจนของการที่เรา branding ตัวเองออกไปเนี่ยมีผลต่อผู้ติดตามด้วย ลองดูกันนะคะว่าคนที่บอกว่าตัวเองเป็นใครตั้งแต่การตั้งชื่อแล้วนะตั้งชื่อให้จำง่าย แล้วก็บอกว่าเราเป็นใครตรงข้างล่างผู้ติดตามนะคะ มีผลกับยอดผู้ติดตามด้วย เพราะมันชัดเจนว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะให้อะไรกับคนที่มาติดตามเขา คนแรกคือวิภาดาอูชื่อเนี่ยก็ค่อนข้างจะจำยากแล้วเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษบางทีชื่อภาษาไทยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงยังไง ของโค้ชเยียเนี่ยการตั้งชื่อจะมี 2 แบบใช่ไหมคะ ข้างบนเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ แต่ตรง at เนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษ ของโค้ชเยียตรงข้างบนเป็นคำว่าโค้ชเยียเลยก็จะ search ได้ง่าย ตรง at เนี่ยอยากจะเน้นไปเรื่องแฟชั่นก็เลยเป็นแฟชั่น one year ก็คือแฟชั่นใน 1 ปีแบบเนี้ยถ้าใช้คำว่าโค้ชเยียเนี่ยคนก็ยังจำได้อยู่แบบนี้นะคะ ช่องที่ 2 การตั้งชื่อเนี่ยพอมลานีแอนนาพรพา อีก 5 นาทีโค้ชเยียมาถามว่าคนที่ 1 กับคนที่ 2 ชื่ออะไร เราอาจจะจำไม่ได้ละ เพราะว่ามันตัวหนังสือมันเยอะมาก แล้วก็ at ของเขาอ่ะ PP 3636แบบเนี้ยมันก็จำยากใช่ไหมคะ ช่องที่ 3 ครูปุ๊กกี้สวยอมตะ แล้วก็ตรง at เนี่ยเป็นชื่อเดียวกันด้วยก็คือครูปุ๊กกี้ทีวีเห็นไหมคะ อันเนี้ยเราก็นำไปเป็นไอเดียในการตั้งชื่อของเราได้ว่าทำยังไงชื่อของเราคนถึงจะจำและเรียกชื่อเราได้ อย่างเช่นโค้ชเยียอย่างเงี้ยก็เขียนไว้ว่าโค้ชเยียมันก็จำง่ายใช่ไหมคะ เพราะว่าเขียนเป็นภาษาไทย ยังไงคนไทยก็จะจำภาษาไทยได้ง่ายกว่า ทีนี้เนี่ยครูปุ๊กกี้ใช่ไหม เราก็อาจจะใช้ข้างบนเป็นภาษาไทยก็ได้ แล้วก็ข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างติดตามเขาเรียกว่าเป็นส่วนของ bio เห็นไหมคะ ตรงข้างล่างติดตามเนาะ เป็นส่วนของ bio นะคะคนแรกที่มีผู้ติดตาม 33 คน bio ไม่เขียนเลยค่ะ ไม่มีการ branding ตัวเองเลย ว่าฉันเป็นใครมีความเชี่ยวชาญอะไร มาติดตามฉันแล้วจะได้ประโยชน์อะไร ตรงนี้ไม่เขียนเลย ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ เวลาที่เราไม่ branding ตัวเองคือเราไม่บอกตลาดว่าเราเป็นใครมีคุณค่าอะไร คนอื่นเขาก็จะ branding เรา เขาก็จะไปคิดเองเออเองว่าคนนี้เป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนู้น บางทีก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเราเชี่ยวชาญอะไรมีประโยชน์กับเขาอะไร เขาก็อาจจะคิดว่าเออคนนี้ก็แบบมาเล่นๆ มาทำคลิปสนุกๆแบบนี้ก็ได้ คนเราเนี่ยตัดสินกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้คนนั้นเนี่ยคิดกับเรายังไงเราก็จำเป็นที่จะต้อง branding ตัวเองคือเขียนให้ชัดเจนเลยตรง bio ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ ตรงช่องที่ 2 เขียน bio ตัวเองว่าอะไร dog แล้วก็มีสติกเกอร์หมา แล้วก็มีรูปหัวใจนะคะ แปลความเอาเองเนาะก็คือหมาแล้วก็มีหัวใจเนาะแล้วก็มี FB บอก Facebook บอกด้วยว่าถ้าไปติดตาม Facebook เนี่ยจะไปติดตามที่ไหน แล้วก็มีบรรยายว่าสาระความงามและสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อคนคนนี้เนี่ยเขามีสาระความงามและสุขภาพมาฝากเรา แล้วเขาก็บอกว่าฝากติดตามช่องสำรองได้ช่องนี้แล้วเรามาดูของครูปุ๊กกี้กันครูสอนโยคะภูเก็ตผู้เชี่ยวชาญด้านความสวยงามและแข็งแรง ไปติดตาม Facebook ต่อได้ที่ตรงนี้ แล้วก็มีกดลิงก์เชื่อมไปง่ายๆ ไม่ต้องไปพิมพ์เอง กดปุ๊บถึงช่อง Facebook ปั๊บเลย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ TikTok นะคะ ข้อดีของ TikTok ก็คือสามารถทำให้คนที่มาติดตามเราใน TikTok เนี่ยไปติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วย เราก็จะใส่ไป Facebook หรือว่า YouTube หรือว่า IG ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงลิงก์นี้ใส่ไปตรงเว็บก็ได้เนาะ